คือตอนแรกเขาเป็นจับกังครับแบกหาม
ค่ะ
และทีนี้ก็เปลี่ยนอาชีพมาเป็นขายไอติม แล้วก็เปลี่ยนมาเป็นขายก๋วยจั๊บครับผมแล้วผมก็เป็นรุ่นรุ่นที่สามก็ว่าน่าจะมีหกสิบถึงเจ็ดสิบปี
โห อุ๊ยจริงเหรอ
ครับครับบางทีลูกค้ามาบอกว่าแวะมาเนี่ยเห็นมาจากนนทบุรีบ้างมาจากท่าพระบ้างอย่างเงี้ยครับ
อ๋อเพื่อมากินโดยเฉพาะเลย
เพื่อมากินโดยเฉพาะ
โอ้โหสุดยอดแถวเนี้ยพี่ก้อยเห็นน่ะมันมีร้านใหญ่ๆร้านระดับมิชลินก็เยอะนะเราเป็นร้านรถเข็นเล็กๆเนี่ยเราคิดว่าเราสู้เขาไหวไหม
ไหวครับ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Foodie Girl ค่ะพี่ก้อยนะคะวันนี้พี่ก้อยมาอยู่ย่านที่คุ้นเคยอีกแล้วค่ะด้านหลังพี่ก้อยเนี่ยนะคะคือวงเวียนยี่สิบสองเนอะและจุดที่พี่ก้อยยืนอยู่เนี่ยมันคือถนนมิตรพันธ์นะคะเมื่อไม่นานมานี้พี่ก้อยมาถ่ายร้านข้าวต้มอะไรดีซึ่งมันอยู่ซอยใกล้ๆกันเนี่ยนะคะแล้วก็ในระหว่างที่ถ่ายทำกันอยู่เนี่ยมีคนแนะนำมาว่ามีร้านในสไตล์อย่างเงี้ยอีกร้านหนึ่งนะอยู่ซอยใกล้ๆกันเนี่ยแหละค่ะพี่ก้อยก็เลยลองไป search หาดูในรีวิวใน Google นะโหหายากมากเลยอ่ะจะเรียกได้ว่าเขาเป็นร้านรถเข็นเล็กๆลับๆเลยก็ได้นะคะแต่ก่อนจะไปเจอร้านเขานะคะใครที่เข้ามาแล้วฝากช่วยกันกดไลค์ให้กันคนละหนึ่งไลค์นะคะแล้วก็เช็คดูนะคะว่ากดติดตามหรือยังพูดคุยทักทายสร้างบรรยากาศดีๆได้ในคอมเมนต์เลยนะคะถ้าทำครบหมดแล้วเดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะไปด้วยกันค่ะ มาอยู่กับเจ้าของร้านแล้วค่ะทักทายนะสวัสดีค่ะ
ครับครับสวัสดีครับ
พี่ก้อยชื่ออะไรคะ
ชื่อต้อยครับ
ต้อยต้อยนะงั้นพี่ก้อยเรียกต้อยนะจ๊ะ
ครับ ครับ ได้ครับ
ค่ะต้อยเป็นเจ้าของร้านชื่ออะไรคะ
ชื่อร้านต้อยก๋วยจั๊บ รสบันเทิงลิ้นครับ
รสบันเทิงลิ้น
ใช่ครับ
โอ้โหชื่อเด็ดมาก
คำว่ารสบันเทิงลิ้นเนี่ยคือมาตั้งแต่สมัยรุ่นพ่อครับ
อ๋ออย่างนี้นี่เอง
เขาเป็นคนตั้งประโยคนี้มาครับ
อ๋อเดี๋ยวก่อนจะไปถึงตรงนั้นถามวันเวลาเปิดปิดก่อนคือเปิดปิดกี่โมงคะ
ครับ เปิดปิดราวๆเที่ยงครับผมเวลาเปิด
อ่าค่ะ
ครับผมขายอังคารพุธศุกร์แล้วก็เสาร์ครับครับ
โอ้โหจำยากมากเลย <laughs> ตามชื่อร้านเลยคือต้อยขายก๋วยจั๊บใช่ไหมคะเป็นก๋วยจั๊บแบบไหนจ๊ะ
ครับ ครับ ใช่ครับ เป็นก๋วยจั๊บน้ำข้นครับ
น้ำข้นเหรอคะอ๋อแล้วมีเส้นกี่แบบอะ
ครับ มีสี่แบบครับผม
ค่ะมีอะไรบ้าง
มีเส้นเส้นก๋วยจั๊บเส้นต้มเส้นลวก
อ่า ค่ะ
แล้วก็เส้นเล็กบะหมี่
แล้วน้ำซุปเป็นแบบไหนเหรอคะ
เป็นแบบน้ำข้นครับ
มีกลิ่นพะโล้นำหรือกลิ่นเครื่องยาจีนอะไรอย่างนี้บ้าง
ครับ อ๋อของของผมไม่ได้ไม่ได้ใช้เครื่องยาจีนครับของผมเป็นใช้เป็นน้ำซีอิ๊วครับ
ค่ะ
ออกเค็มหอม
อ่าเค็มหอมก็คือปรุงรสเองเลยตามสูตรของตัวเองเลยใช่ไหม
หวานนิดหน่อยใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วเครื่องเนี่ยมีอะไรบ้าง
เครื่องมีหมูกรอบ
ค่ะ
ลิ้นกระเพาะหัวใจตับไข่เลือด
กี่กี่อย่างประมาณ
น่าจะสิบอย่างได้มั้งครับ
สิบอย่างแล้วแล้วเราใส่ถั่วงอกด้วยเหรอ
ครับ ใส่ถั่วงอกนี่ใส่เฉพาะเส้นเล็กบะหมี่เส้นหมี่ครับ
ค่ะ อ๋อพี่ก้อยกินเป็นแห้งก็ได้ใช่ไหม
แล้ว เป็นแห้งได้ครับ
แล้วขายราคายังไงบ้างต้อย
ธรรมดาหกสิบครับพิเศษเจ็ดสิบ
ค่ะ ธรรมดาหกสิบพิเศษเจ็ดสิบถ้าพี่ก้อยกินร้อยหนึ่งได้ไหม
ครับ ได้ครับ
<laughs> แล้วแต่เลยใช่ป่ะ
ใช่ครับเพราะว่า
อ๋อตามใจลูกค้าอย่างนั้น
ครับ
พี่ก้อยแบบมองรถของต้อยอ่ะมันดูเก่ามันมันดูเก่าแก่ต้องใช้คำว่าเก่าแก่
ครับ ใช่ ครับ ครับ
คันนี้เนี่ยกี่ปีแล้ว
ก็ตั้งแต่สมัยรุ่นรุ่นพ่อครับ
อ๋อ
จริงๆรุ่นแรกคือรุ่นอากงนะ
รุ่นอากง
อากงขายเสร็จแล้วก็มารุ่นรุ่นพ่อครับผมแล้วผมก็เป็นรุ่นรุ่นที่สาม
รุ่นที่สามอ๋อเป็นช่วงเลยเนอะ
ครับ ครับเป็นช่วงนะ
หูเบ็ดเสร็จแล้วแบบตั้งแต่รุ่นอากงเนี่ยอยู่ตรงนี้ขายตรงนี้เนี่ยกี่ปีแล้วอะ
ผมก็ว่าน่าจะมีหกสิบถึงเจ็ดสิบปี
อุ้ยจริงเหรอ
ครับ
อ๋อหกสิบถึงเจ็ดสิบเลยเหรอโหนานมากเลยนะ
เพราะว่าเพราะว่าแค่รุ่นพ่อผมก็สี่สิบปีแล้ว
แล้วต้อยพอรู้ไหมว่าอากงของเราเนี่ยคือเอาสูตรมาจากไหน
ไม่ทราบเหมือนกันครับ
แกมาจากจีนไหม
มาจากจีนครับ
อ๋อคือมาจากจีนเลย
ครับ ครับแรกเริ่มเดิมทีแกก็ไม่ได้ไม่ได้ทำอาชีพขายก๋วยจั๊บอยู่แล้วเพราะว่า
เอาแล้วขายอะไรอ่ะ
คือตอนแรกเขาเป็นจับกังครับแบกหามและทีนี้ก็เปลี่ยนอาชีพมาเป็นขายไอติมแบกถังไม้ใช่แล้วก็เปลี่ยนมาเป็นขายก๋วยจั๊บ
ค่ะ ขายติมอ่า โห อ่า
ไม่ทราบเหมือนกันครับว่าเขามีเคล็ดลับอะไรเกี่ยวกับพวกเครื่องในหรือเปล่า
เครื่องทั้งหมดเนี่ยค่ะอะไรหมดก่อนคะ
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเป็นตับ
ตับขายดี
ครับ
แล้วตอนวันที่ต้อยเองอ่ะมายืนแทนคุณพ่อแบบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยอ่ะลูกค้าเขามีระส่ำระสายงองแงบ้างไหม
ครับ ส่วนใหญ่ลูกค้าก็จะขับรถผ่านไปมาแล้วเขาก็จะมองด้วยความแบบงงๆ
อ้าวใครวะ
ใช่ร้านรุ่นพ่อหรือเปล่า
เออ
อะไรเงี้ยครับ
แล้วเขาไม่คิดจะจอดรถถามเลยเหรอ
จนวันหนึ่งพ่อต้องมาเป็นเหมือนเป็นโลโก้มาเป็นพรีเซนเตอร์นั่ง
เออ <laughs> เหมือนแมวกวักอย่างเงี้ยเลยฮะ
ใช่ครับเพราะ
คือต้องมาให้เห็นหน้าก่อน
ใช่ครับ
เออ
พอขี่รถผ่านปุ๊บมองเห็นไอเฮียคนนั้นเอ้าเจ้าเดียวกันนี่นา
เฮียเล้ง
ใช่เฮียเล้งเงี้ย
เออเออแถวเนี้ยพี่ก้อยเห็นน่ะมันมีร้านใหญ่ๆร้านระดับมิชลินก็เยอะนะเราเป็นร้านรถเข็นเล็กๆเนี่ยเราคิดว่าเราสู้เขาไหวไหม
ครับ ไหวครับ
ตอนนี้เป็นเวลาบ่ายโมงครึ่งมาถึงร้านตั้งแต่เที่ยง <laughs> แต่ว่าเขามีคิวขายอยู่ตลอดเวลาคือทำไม่หยุดมือเลยจนพี่ก้อยกว่าจะคุยเสร็จเนี่ยค่ะบ่ายโมงครึ่งอ่ะอืมแล้วก็น้ำเก๊กฮวยอันนี้คือคนพื้นถิ่นน่ะเขาเป็นอาเจกอ่ะเขาทำขายนะสามถุงเท่าไหร่นะสี่สิบห้าบาทเองอ่ะ
สามถุงสี่สิบห้าเหรอ
เออเนี่ยดูดิแล้วเป็นสูตรอาม่าซึ่งเขาแบบว่าเขาทำเองต้มเองเลยนะคะเดี๋ยวมากินกันนะคะแล้วมาดูว่าพี่ก้อยสั่งอะไรบ้างโอ้โห ไม่เยอะเลยค่ะนิดเดียวนะคะสามชามนะคะก็จะมีอันนี้เลยนะคะก๋วยจั๊บเส้นต้มนะคะ ชามนี้เจ็ดสิบใช่ไหมตากล้อง
ใช่ใช่
อันนี้เส้นต้มใช่ไหม
เส้นต้มพิเศษ
พิเศษใช่ไหมจริงๆคือเขามีอยู่สองเส้นนะคือเส้นต้มกับเส้นลวกนะแต่เราสั่งเส้นต้มนะคะแล้วก็จะมีอันนี้นะคะคือบะหมี่แห้งก๋วยจั๊บเป็นไงเคยเจอหรือเปล่าก๋วยจั๊บบะหมี่แห้ง <laughs> อันนี้คือเจ็ดสิบ
เจ็ดสิบ
นะเจ็ดสิบเต็มชามเลยดูเห็นป่ะเต็มชามเลยไม่แน่ใจว่าจะกินหมดไหมนะคะแล้วก็อันนี้ของตากล้องค่ะเส้นเล็กแห้งก๋วยจั๊บ หกสิบอันนี้ธรรมดาหกสิบนะเยอะนะเออแต่ของพี่ก้อยอะเยอะมากเลยอะเดี๋ยวให้ดูนะคะให้ดูเต็มๆเลยเนี่ย ชามเนี้ยเจ็ดสิบ เห็นเครื่องแล้วรู้สึกแบบเหมือนย้อนเวลากลับไปกินตอนเด็กๆเลยอะเครื่องเขาอะหน้าตาจะไม่ไม่ทันสมัยเลยนะถ้าเป็นคนเนี่ยก็คือแต่งกายแบบแบบเชยเลยอะแต่เราเชื่อว่ามันต้องแบบมีดีอะเดี๋ยวเรามาชิมกันเดี๋ยวมาชิมน้ำซุปก่อนคนนะคะว่าจะเป็นยังไง อืมน้ำซุปแบบเรียกคำว่าอะไรอ่ะมันไม่ได้เค็มฝาดคออย่างนั้นนะคะแต่มันมีความอูมามิอ่ะมันมีความแบบเขาเรียกว่าอะไรซดแล้วคล่องคอเลยอะค่ะ คือรสน้ำซุปเขาอะมันจะไม่ได้เข้มข้นมากนะคะเราเชื่อว่าถ้าเป็นผู้ใหญ่ผู้ใหญ่กินน่ะรสเนี้ยน่าจะชอบแต่ถ้าเป็นวัยรุ่นน่ะพี่ก้อยว่าเขาจะวางเครื่องปรุงไว้ให้มันก็จะมีพวกพริกน้ำส้มพริกป่นอะไรอย่างเงี้ยปรุงได้เลยแต่ถามว่าจืดไหมไม่จืดค่ะคือเป็นรสกลางๆอูมามิอ่าแล้วตะกล้องเห็นไหมคือใต้รสเขาอะ
ใช้เตาถ่าน
เออเขาเรียกว่าเคี่ยวอ่ะมันเหมือนมันจะระอุระอุไปเรื่อยๆใช่ไหมเออแต่เส้นของเขาอ่ะเท่าที่พี่ก้อยดูเนี่ยจะเป็นเส้นลักษณะแบบเส้นต้มโบราณเลยเขาก็จะมีความแบบว่าหยุกหยุยบ้างในบางจังหวะอะไรอย่างเงี้ยค่ะชิมเลยหืม หืมคือมันยังไงรู้ป่ะคือมันละมุนลิ้นอ่ะมันละมุนลิ้นเออมันจะมีความละมุนลิ้นมีความนุ่มหนุบอ่ะ
มีความนี้แบบบันเทิงลิ้น
บันเทิงลิ้น <laughs> โอ้โหขายเลยนะขายของให้ร้านเขาเลยนะโอ้ยดีนะชอบชอบทีนี้เดี๋ยวมาดูเครื่องนะว่ามีอะไรบ้างนะคะทีเด็ดของเขาเลยคือตับที่เขาบอกพี่ก้อยนะขายหมดเร็วมาก
ชื่อเขา
อือหือ สมกับคำคุยเลยคือตับเขาอะจะอวบๆนุ่มๆเลยนะแล้วมันจะมีความเด้งๆอะไม่ขมไม่คาวมีกระเพาะด้วยดูดิแต่ตับอร่อยอะ นี่กระเพาะเขาค่ะ อืม เหมือนกินต้มกระเพาะที่เขาไว้สำหรับให้กินเพื่อบำรุงอ่ะกระเพาะนุ่มเลยนะไม่เหนียวเดี๋ยวขอกลับด้านนิดนึงนะคะพอดีรถมันจอดอยู่ตรงนั้นนะแสงมันสะท้อนเข้ากล้องเลยถ่ายไม่ได้อ่ะเรามาต่อกันเลยนะคะตากล้องกินเลือดไปยัง
กินแล้วกินแล้ว
เป็นยังไงดีไหม
เอออร่อยอร่อยเลือดอร่อย
เออใช่ไหมเพราะเห็นมีคนบอกว่าเลือดอร่อยนะคะเป็นอีกหนึ่ง item ที่อร่อยนะ อืม เลือดเขามีรสนิดนึงเนอะ
อืม
มันเหมือนมันมีความเค็มนิดหน่อยปะ
ใช่ใช่
เราว่าเขาปรุงรสนะ
เออเออ
ใช่ไหม เออมันเลยอร่อยเนอะอืม โอ้โหกินข้าวเขาเสียงมอเตอร์ไซค์ <laughs> บรรยากาศคุ้นเคยมากเลยมาจานนี้ค่ะเส้นเล็กแห้งนะคะทีเด็ดของเขาเลยนะจานลับเนี่ยเขาบอกว่าขายดีมากอันนี้ตากล้องก็เลยสั่งเพราะว่าตากล้องยืนถ่ายเขาเห็นว่าคนสั่งเยอะมากเส้นเล็กแห้งแต่อันนี้จะเป็นก๋วยจั๊บเส้นคลุกนะเคยเจอป่ะ <laughs> อ่าตากล้องจัดไป นี่ดู ของตากล้องค่ะ ชามนี้นะคะบะหมี่แห้งเอ้ยอันนี้ทำไมเขามีหนังหมูอ่ะตากล้อง
มีทุกอันแหละเธอไม่เห็นเอง
เอาเหรอเมื่อกี้ในก๋วยจั๊บก็มีใช่ป่ะ
มีนี่คลุกคลุกบะหมี่นี่กลิ่นลอยมาถึงเนี่ย
เดี๋ยวนะอันนี้ไปขอเขาเพิ่มเส้นป่ะเปล่าใช่ป่ะ
ไม่นี่พิเศษพิเศษ
คือเยอะมากเครื่องเยอะมากอ่ะคือใช่ป่ะ
เออ
นี่ค่ะเส้นเขาจะเป็นอย่างนี้นะ อ๋อ อืม มันคือรสชาติบะหมี่โบราณเลยอะ
น่าจะเป็นที่น้ำซอสกระเทียมเจียวเขามากกว่า
เอออืม
กลิ่นกระเทียมเจียวอะเหมือนโบราณเลย
นี่เลยทีเด็ดที่เพิ่งเห็น <laughs> หนังหมูอ่ะมีบะหมี่แห้งร้านไหนอ่ะใส่หนังหมูอย่างเงี้ยมันเป็นบะหมี่แห้งที่เป็นเครื่องก๋วยจั๊บอ่ะเคยเจอปะ
อ๋อ
อืม อืม หัวอร่อยอ่ะคือมันมันคือมันคล้ายๆกระเพาะปลาคือกระเพาะปลาเลยใช่ไหมคือประมาณอย่างเงี้ยกระเพาะปลาหนังหมูอ่ะคือมันจะฉ่ำมากเลยนะคะถ้ามาคราวหน้านะจะสั่งหนังหมูพิเศษเลย
เฮ้ยโอ้โหไม่เห็นเหรอใกล้
อืมมันต้องอย่างนี้สิมันถึงจะอร่อยเอ้ยแต่กล้องพริกน้ำส้มเขามันเป็นพริกบดผสมกับพริกแบบอย่างนี้เลยอะค่ะนี่คลุกแล้วนะคะเส้นสีแซ่บเลยอินเทรนเหมือนที่เห็นตามเพจต่างๆทำกัน อืมอร่อยอะ นี่หมูกรอบ ที่เขาบอกว่าเขาก็หมักแล้วก็ไม่เหมือนที่อื่น อืมมันมีความแข็งนะแต่มันมีรสชาติ
หมูกรอบไม่มันใช่ไหม
ไม่มันเนื้อเยอะแล้วก็ตัวหนังเนี่ยมันไม่ถึงกับกรอบแบบเหมือนไอ้หมูข้าวหมูกรอบอะไรอย่างนั้นนะคะแต่มันมีรสชาติอะเนื่องด้วยตากล้องกินไปแล้วนะคะชามนี้พี่ก้อยเห็นหน้าอร่อยมากเลยขอชิมบ้างดีกว่าอยากรู้ว่าเส้นเล็กเป็นยังไงนะคะ
เขาใส่น้ำซอสอะไรมามันเหมือนมันมีรสอยู่แล้ว
ชอบจานนี้
อ้าว
อืมดูดิมีเต้าหู้ด้วย อืมเลือดอะอร่อยมาก แล้วก็ตับ สุดๆคือถ้าใครอ่ะอยากเข้าสู่วงการบันเทิงนะคะบันเทิงลิ้นนะคะไม่ใช่สีสันบันเทิงมาเลยค่ะวงเวียนยี่สิบสองอยู่ตลอด กินเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวมาสรุปให้ฟังนะคะสำหรับร้านต้อยก๋วยจั๊บน้ำข้นรสบันเทิงลิ้นเนี่ยนะคะเป็นรสชาติแบบดั้งเดิมของท้องถิ่นย่านนี้เพราะเขาอยู่มาหกสิบปีแล้วเท่าที่พี่ก้อยสังเกตเห็นเนี่ยลูกค้าของเขาส่วนใหญ่อะจะเป็นคนรุ่นเดอะหรือสูงวัยทั้งนั้นเลยค่ะถึงแม้ว่าร้านเขาอะจะเป็นร้านรถเข็นเล็กๆนะคะแต่เขาก็เตรียมเครื่องก๋วยจั๊บมาหลากหลายเลยโดยส่วนตัวเนี่ยพี่ก้อยกับตากล้องอะจะชอบเลือดตับแล้วก็หนังหมูค่ะส่วนหมูกรอบเนี่ยถือได้ว่าปรุงรสมาค่อนข้างดีมีการเอาไปหมักก่อนทอดแม้ว่าบางชิ้นน่ะจะมีความแข็งนิดหน่อยก็เข้าใจได้ว่าต้อยอ่ะเขาคงเลือกแบบที่มีมันน้อยมาทอดอาจเพราะลูกค้าประจำส่วนใหญ่ของเขาเนี่ยชอบกินกันแบบนี้อะค่ะ
ที่เราชอบเราชอบพวกเส้นแห้งของเขาบะหมี่แห้งเส้นเล็กแห้งอ่ะ
เส้นแห้งเออเออ
เอ่อเขาใช้แบบเหมือนกระเทียมเจียวอ่ะเข้าใจว่าน่าจะใช้น้ำมันหมูในการเจียวเวลาเขาใส่แล้วเวลาเขาคลุกอ่ะมันจะมีกลิ่นหอมแบบหอมแบบดั้งเดิมอ่ะอ่า
เพราะว่าตะกี้ตอนก้อยคลุกอ่ะตากล้องบอกว่ามันหอมใช่ไหมเออ
เออเออกลิ่นลอยเลยกลิ่นลอยออกมาเลย
เออกลิ่นลอยออกมาเลยใช่ไหม
อ่าแล้วมันเป็นกลิ่นแบบดั้งเดิมจริง
เพราะว่าตอนเช้าอ่ะก่อนที่เราจะได้กินนะคะเราเจอเอ่อพวกอาเจ้อาม่าอะไรอย่างเงี้ยเขามารอซื้อกันเยอะนะพวกอาเจกอาเฮียนะแล้วอาม่าเขาบอกว่าร้านนี้เป็นร้านก๋วยจั๊บที่เป็นรสชาติเก่าแก่โบราณ ก็ได้เห็นมาทั้งวิดีโอทั้งภาพและเสียงหมดแล้วนะคะไม่ต้องเชื่อพี่ก้อยทุกอย่างนะคะให้ไปลองสืบดูจากรีวิวอื่นๆแล้วก็ reference อื่นๆนะคะเพราะพี่ก้อยมั่นใจว่าอาหารทุกจานนะไม่สามารถทำมาให้ถูกใจทุกคนได้ค่ะ ดูมาถึงตรงนี้นะคะอยากจะมาช่วยกันอุดหนุนร้านเล็กๆอย่างนี้นะคะเดี๋ยวพี่ก้อยจะทิ้งพิกัดแล้วก็แผนที่รายละเอียดต่างๆไว้ให้ใต้คลิปแล้วก็ในคอมเมนต์นะคะไปตามต่อกันได้ที่ Facebook Instagram แล้วก็ TikTok Lemon Egg Foodie Girl นะคะใครมีร้านเด็ดร้านอร่อยร้านในดวงใจนะคะเม้นบอกพี่ก้อยได้เลยค่ะเดี๋ยวจะไปดูรีวิวแล้วก็ตามไปกินนะคะไปก่อนนะคะวันนี้บ๊ายบายค่ะ